ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ กอล์ฟ ลูกเทพนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมหนังสือนะครับ ของวัตถุมงคลรุ่นเมตตาปี สองห้าห้าห้า นะครับ อันนี้เรามาดูวัตถุมงคลกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเมตตาปีห้าห้านะครับ เนื้ออัลปาก้าเต็มองค์นะครับ สำหรับกล่อง กล่องก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ นะครับ ด้านหลัง กล่อง เอส พี นะครับ ที่ว่าพระในพิธีนะครับ เรามาชมนะครับ ไม่รู้เห็นไหม เมตตาปีห้าห้านะครับ นี้เหรียญสวยมากเลยนะครับ ผมได้ให้ชมไปแล้วในคลิปที่ผมทำไว้นะครับ มาดูกันอีกทีนะครับ คมชัดมากเลยนะครับ ข้างหลังก็จะมีการตอกแล้วก็มีการตอกโค้ดนะครับ นะครับ สวยมากนะครับ ทีนี้เรามาดูหนังสือกันอยู่ครับ นะครับ อ่า อันนี้ในหนังสือมีอะไรบ้างนะครับ หนังสือนี้นะครับก็หาเช่าหากันได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ ก็ยังยังมีกันอยู่นะครับ เยอะเลย ผมได้มาเล่มนี้ก็ราคาห้าร้อยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า หน้าแรกก็จะเป็นรูปหลวงพ่อคูณนะครับ มีการปลุกเสกอย่างนี้นะครับ ครับ หน้าที่สอง อ่า นี่นะครับ เราจะไปกันไวๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นพิธีบวงสรวงนะครับ หน้าแปดหน้าเก้า พิธีบวงสรวงพิธีใหญ่มากเลยนะครับ นี่ก็จะมีคำนำสารบัญบอกนะครับ ว่าเป็นเหรียญรุ่นอะไร จัดสร้างเท่าไหร่ อะไรเงี้ยครับ เขาเขาบอกหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นชีวประวัตินะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นชีวประวัติหลวงพ่อคูณ อย่างนี้นะครับ น่าเก็บนะครับ หนังสือภาพสวยมากเลยครับ อ่า อันนี้ก็จะเขียนวัตถุมงคลรุ่นเมตตาหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ อันนี้ก็เป็นพระบูชาในงานเหมือนกันนะครับ พระบูชารุ่นเมตตานะครับ อ่า สวยมากนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ การจัดสร้าง จำนวนจัดสร้างเท่าไหร่อย่างนี้ครับ นี่ครับ อ่า นี่ก็มาเป็นรูปไข่ครึ่งองค์นะครับ เนื้อทองคำ เนี่ยครับ มีขนาด ขนาดจริงบอกด้วยนะครับ เท่าไหร่อย่างนี้ครับ หนังสือแบบดีมากเลย มีจำนวนการจัดสร้างให้ ให้ดูนะครับ ภาพสวยมาก มีทุกเนื้อเลยนะครับ หลังแบบอย่างเงี้ยครับ อืม นี่เนื้อเงินหน้ากากทองคำอย่างเงี้ยครับ หลังแบบ เนื้อเงินหลังแบบ เราจะไปแบบไวๆนะครับ อ่า อันนี้เนื้อนวะนะครับ ว่าหลังแบบ อืม เงิน เนี่ยครับ อ่า เนื้อชนวนพระกิ่งนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ ทองบ้านเชียงนะครับ ทองสูตรใหม่นะครับ นี่แล้วก็จะมีบอกนะครับ สำหรับเหรียญไข่รูปไข่ครึ่งองค์มีบอกตำหนิบอกอะไรให้ดูนะครับ อ่า ต่อไปรูปไข่จีวรหุ่มคมหุ่มห่มคุมนะครับ <laughs> นี่มีหมดเลย เนี่ยสวยมากเลยนะครับ ห่มคุมนะครับ จำนวนการจัดสร้างให้ดูนะครับ เนื้อนวะห่มคุมเนี่ยสวยมากเลยครับ อ่า อัปก้า ทองบ้านเชียง ทองสูตร ทองสูตรใหม่ ตำหนินะครับ มีอะไรบ้าง ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น รูปไข่ เต็มองค์นะครับ นี่ครับ เต็มองค์ทองคำสร้างเท่าไร นี่ครับ มีบอกหมดเลยนะครับ ต่อไปเป็น ครึ่งองค์ชุดกรรมการ มีตอกยังไงอะไรยังไงเขาบอกหมดนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ เหรียญ รูปไข่เต็มองค์ชุดกรรมการนะครับ บอก นะครับ มีบอกจุด จุดของเหรียญมีให้ดูอะไรยังไงโค้ดยังไงนะครับตำหนิ อันนี้มี แจกนะครับ พระแจก เหรียญแจกก็มีบอกนะครับ อ่า ตอกแจก นะครับ อันนี้ก็มีนะครับ แจก คุมคุ้ม บอกหมดเลยนะครับ ที่ที่จัดสร้างมา อ่า เหรียญเยื้องๆนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ ใครที่เก็บพระรุ่น เมตตาเนี่ยน่าซื้อ หนังสือนี้มาไว้นะครับ ตอนนี้พระเมตตาก็ราคายังยังไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่นะครับ พระหลวงพ่อคูณดีทุกรุ่นนะครับ อ่านี่เรื่องของแม่แม่พิมพ์ที่ มีการถูกทำลายท้ายได้ถูกทำลายนะครับ ก็จะบอกไว้นะครับพระเมตตาเนี่ยน่าเล่นมากเลยครับเหรียญสวยมาก ชัดเจนนะครับ มีหลวงพ่อจอยนะครับมาปลุกเสกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพิธีนะครับ อ่า นี่นะครับ ราคา ครับทีนี้มาดู ลองมาดูพระกันบ้างนะครับ ดูความสวยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสวยมากจริงๆนะครับ นี่ครับจะเป็นกล่อง นี่จะเป็นกล่องนะครับของ เนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ครับที่ให้ดูไปแล้วนะครับ นี่มาดูความสวยงามนะครับ กันอีกรอบหนึ่งนะครับ สวยจริงๆนะครับ พระไม่มีที่ติเลยนะครับ คมชัดมากเลยครับ นี่รอยผมเลี่ยมไว้ สวยจริงๆ นี่ครับคมกิ๊บเลยครับ น่าเก็บน่าเช่าหา มาไว้บูชานะ นี่ขนาดอันนี้เนื้ออัลปาก้านะครับ สวยขนาดนี้นะครับ หลวงพ่อคูณเนี่ยเป็น พระที่เก่งนะครับ ท่านเป็นพระที่เก่ง เก่งมากๆเลยนะครับ เป็นพระสายเมตตาสาย คงกระพันนะครับ ผมเนี่ยมีประสบการณ์กับหลวงพ่อคูณเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ทั้งเรื่อง รถเรื่องลาขับรถแคล้วคลาดปลอดภัยหรือว่า หลงป่าหรือว่าเรื่องอาถรรพ์อะไรเงี้ย เหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ยนึกถึงหลวงพ่อคูณเนี่ย แกช่วยได้ตลอดเลยนะครับ หลวงพ่อคูณจะช่วยผมมาตลอดเลย ถึงขั้นไป ไปถึงความฝันผมก็ ก็เคยไปช่วยนะครับ ก็ใครไม่เชื่อก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันประสบการณ์จากตัวผมเองนะครับ ก็มาเล่าให้กันฟังนะครับ ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ